นิทานเรื่องเต่าทองกับมด เรื่องราวของมิตรภาพที่แตกต่าง วันหนึ่ง เต่าทองตัวน้อยกำลังคลานอยู่บนใบไม้ มันรู้สึกเหนื่อยมากจึงหยุดพักใต้ดอกไม้สีเหลือง มดตัวเล็กๆเดินผ่านมาพอดีเห็นเต่าทองกำลังเหนื่อย จึงเข้าไปถามไถ่ เต่าทองเล่าให้มดฟังว่ามันกำลังหาอาหารอยู่ มดฟังแล้วจึงอาสาพาเต่าทองไปหาอาหาร เต่าทองดีใจมากทั้งสองจึงเดินทางไปด้วยกัน ระหว่างทางมดช่วยเต่าทองข้ามลำธาร และเต่าทองก็ช่วยมดแบกอาหารหนักๆมารวมกัน ทั้งสองสนุกสนานกันกับการผจญภัยและเกิดเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน ข้อคิดจากนิทาน มิตรภาพไม่มีพรมแดน มิตรภาพสามารถเกิดขึ้นได้ระหว่างสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกัน การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การช่วยเหลือผู้อื่นจะทำให้เรามีความสุขและได้รับความช่วยเหลือกลับคืนมา ความร่วมมือ การทำงานร่วมกันจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น